เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ รองแม่ทัพภาคที่ 3 ครับ ลงพื้นที่เชียงราย สังเกตการณ์การคัดเลือกทหารประจำการระบบออนไลน์ครับ พลตรีชายแดน กิษณะสุวรรณนะครับ รองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะครับได้เดินทางสังเกตการณ์การรับสมัครและก็คัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอนะครับกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2568 ที่สโมสรค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงรายครับ โดยได้พบปะพูดคุยกับญาติของผู้สมัครที่เดินทางมาร่วมการคัดเลือกนะครับ เน้นย้ำถึงความมั่นใจในระบบการฝึก และก็การดูแลลูกหลานที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการพร้อมมีการชี้แจงด้วยเขาบอกว่านอกจากการฝึกระเบียบวินัยแล้วเนี่ยกองทัพยังสนับสนุนการฝึกอาชีพ และก็การศึกษาต่อเพื่อเพิ่มคุณวุฒิอีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจครับสมัครสอบนักเรียนนายสิบโดยผู้ที่ผ่านการเป็นทหารเกณฑ์จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับและเขาบอกว่าจากนั้นเนี่ยรองแม่ทัพภาคที่3เนี่ยได้ตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจคณะกรรมการคัดเลือกและผู้เข้ารับการคัดเลือกในทุกขั้นตอน เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและก็ความโปร่งใสในกระบวนการรับสมัครและก็การคัดเลือกในครั้งนี้แหละครับ